แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับเข้าสู่ NBT มีคำตอบนะครับ ช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นงานกลุ่มผ้ามัดย้อมนะครับ แต่ที่ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่มัดย้อมอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้จากทางกลุ่มสมอมัดย้อมบายยิหวานะครับ อยู่กับท่านจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านจงกลสุวรรณานนท์แล้วก็คุณสุคันธาบัวซ้อนนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มในการรับงานไปทำที่บ้านของกลุ่มสมอมัดย้อมบายยิหวานะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ครับ โอ้ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่มัดย้อมอย่างเดียวเลยนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นเสื้อมัดย้อมอย่างเดียว แต่พอมาดูสินค้าจริง ๆ เยอะมากวันนี้ เดี๋ยวถามทางท่านจัดหางานก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าเราได้เข้ามาสนับสนุนกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีกรมการจัดหางานนะคะเรามีโครงการสนับสนุนกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน
ฮะ ครับ
ค่ะในจังหวัดเองจะมีทั้งหมด 11 กลุ่มค่ะวันนี้มาพร้อมกับกลุ่มสมอมัดย้อมใบยี่หวานะคะ
สมอมัดย้อม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
ฮะ
ค่ะทางจัดหางานก็เข้าไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านทำอย่างไรให้กลุ่มเข้มแข็งนะคะกลุ่มมีสมาชิก6คนก็จะทำอย่างไรให้
ครับ
สมาชิกมีอาชีพมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
นะฮะ ครับ
ค่ะหลังจากนั้น ก็จะพาไปศึกษาดูงานในต่างจังหวัดเช่นไปดู
อืม
ผลิตภัณฑ์กิจการคล้ายๆกันกลุ่มผ้ามัดย้อมกลุ่มผ้าด้นมือแล้วก็กลุ่มทำอีโคปรินท์
ครับ ฮะ ครับ
เพื่อนำเทคนิควิธีการมาปรับใช้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น
โอ้แสดงว่าเราเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับทีนี้ของพี่จุ๊บนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกพี่จุ๊บแล้วกัน
ค่ะ
พี่จุ๊บทำไมต้องเป็นชื่อสมอมัดย้อมครับมาจากไหนครับชื่อนี้
อ๋อ เราอยู่ในตำบลทุ่งสมอ
ฮะ
มีต้นสมอเยอะ
สมอเยอะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยเอาจุดเด่นของตัวตำบลของเรานี่นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะใบสมอเนี่ยค่ะ มาสร้างมาเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้า
ครับ
นะคะ ตามโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนคือ BCG
BCG
ใช่ค่ะ เรากลัวตกเทรน เราก็เลยเอาเทรนนั้นๆนะคะ มาประยุกต์ใช้กับตัวสินค้าของเรา
โอ้ แน่ใจนะว่าทำในรัฐบาลชุดนี้ทำมากี่ปีแล้วถามก่อน
เพิ่งจะเริ่มปีหนึ่งค่ะ <laughs> ยังชัวร์ค่ะ
โอ้แสดงว่าชัวร์แล้วนะฮะ ดังนั้นสมอลูกสมอเอามาย้อมเหรอฮะ
ใช้ใบค่ะ
ใช้
ใช่ค่ะ
ใบสมอมาย้อม
ใช่ค่ะ สะดวกกว่าลูกค่ะ
ครับแล้วทำไมได้มีสีอะไรบ้างครับใบสมอเขาเนี่ยฮะ
ค่ะ ถ้าใบสมออย่างเดียวนะคะ จะให้สีโทนเหลือง
นะแบบนี้
เหลืองอ่อน เหลืองเข้ม เหลืองซีด ถึงเขียวขี้ม้า
แบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสีจากสมอเลยใบสมอเลยอ๋อนี่ครับ
สมอค่ะสีจากใบสมอค่ะจะให้3-4โทนสีนี้ค่ะ
ครับแล้วอื่นๆแล้วมีตั้งหลายสีไม่เห็นมีแต่
ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยค่ะ จากไม้ฝาง
อ๋อมี
ไม้แก่นฝางค่ะสามารถที่จะให้สีม่วง
อย่างอื่นมาด้วยครับ ครับ
ส่วนเปลือกไม้ซึ่งเรียกว่าไม้สีเสียดที่คนแก่ใช้ทานเป็นกับหมาก
ฮะ ครับ
ก็จะให้สีออกโทนน้ำตาล
โอเค
ค่ะ แล้วก็จะมีใบไม้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ก็คือใบขานาง ก็จะให้สีโทนนี้
ก็จะมีสีที่หลากหลายเกิดจากเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
พืชที่มีอยู่ในชุมชนเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำเฉพาะเสื้อแล้ว
ใช่
ก็ดูแล้วไม่ใช่มัดย้อมอย่างเดียวนะเอาเทคนิคก่อนดีกว่า นอกจากการมัดย้อมแล้วมีเทคนิคอะไรบ้างครับที่นำมาใช้ในผืนผ้า
ก็มีเทคนิค ที่ใช้ในผืนผ้านะคะก็คือใช้เทคนิคของ
ไหน
การพิมพ์ลายแบบเทคนิคอินเดียโดยใช้บล็อกไม้นะคะอันนี้เป็นบล็อกไม้อินเดีย
อ่ะ ครับ ครับ
พิมพ์ด้วยคลาม คลามธรรมชาตินี่แหละค่ะ
ครับ
ใช้บล็อกกดขีดพิมพ์เข้าไป
ครับ
ค่ะส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือลายพระราชทานนะคะ
ฮะ
ค่ะลายดอกรักราชกัญญานะคะอันนี้มากดนะคะด้วยดินแดงก็สีธรรมชาติเหมือนกัน
ครับ
ก็ขายเป็นลักษณะ เป็นงานพิมพ์
ครับ
ค่ะ
อันนี้คืองานพิมพ์
ใช่ค่ะ
สองแบบนะครับอันนี้งานพิมพ์มีงานแบบไหนอีกครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ส่วน อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะงานพิมพ์เทียนนะคะก็ใช้บล็อกที่เป็นลายพระราชทานเช่นเดียวกันคือลายดอกรักราชกัญญานะคะ
ครับ ครับ
พิมพ์ไปแล้วแล้วก็ย้อมด้วยใบสมอก็จะให้สีโทนนี้ค่ะ
อ๋อพิมพ์เสร็จแล้วเอามาย้อมอีกทีนึง
ใช่ค่ะขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง
นี่ ไม่ใช่วิธีการเดียวแล้วนะครับหลายวิธีการ
ใช่สองวิธีการร่วมกันค่ะ
ครับอันนี้พิมพ์กับย้อมมารวมกัน
พิมพ์กับย้อมรวมกันค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะพิมพ์กับย้อมเหมือนกันค่ะ
พิมพ์กับย้อม
แต่ว่าเราใช้สีก็เป็นสีธรรมชาติเหมือนกันใช้จากใบเขแก่นเข
ฮะ ครับ
ใช้สีเหลืองค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่พิมพ์แล้วก็ ย้อมอย่างเดียวนะฮะเพราะว่านี่นะนี่อันนี้ใช้เทคนิคไหนครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ใช้เทคนิคอีก
เหมือนกับเอาใบไม้มาอยู่ในผืนผ้าเลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใช่ eco print ค่ะ อันนี้เป็นการทดลองก่อนก็โดยใช้ชิ้นผ้าเล็กๆค่ะใช่ค่ะ
ครั้งนี้ น่าจะชัดกว่า
ใช่
และสีที่มาเนี่ยเป็นสี
สีจากใบสักค่ะ
อ๋อสีจากตัวของเขาเองเลย
สีจากใบไม้เลยค่ะ
อ๋อเป็นเทคนิควิธีการผสมผสานกันไปนะครับไม่ใช่มัดย้อมอย่างเดียวครับทีนี้สินค้าที่เรานำมาโปรโมทวันนี้นะครับมีหลากหลายรูปแบบนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่มัดย้อมอย่างเดียว ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่อันไหนดีครับพี่จุ๊บ
เริ่มตั้งแต่กระเป๋าค่ะ
โชว์กระเป๋า
กระเป๋าใกล้ๆตัวเรานะคะเป็นลักษณะทรงถังนะคะ
ครับ โอ้
ย้อมด้วยใบสมอนะคะแล้วก็พิมพ์ลายด้วยลายพระราชทานเป็นลายขิด
ครับ ครับ
นะคะใช้สีจากคลาม
ครับ
นะคะเป็นตัวพิมพ์เข้าไป
อันนี้ธรรมชาติทั้งใบเลยนะครับ
ใช่ ค่ะราคาเบาๆแต่ขั้นตอนเราทำเยอะ
มาตัดแบบนี้ อ๋อหลายขั้นตอนราคาเบาๆเท่าไหร่
<laughs> ราคาเบาๆขายอยู่ที่290
290
ใช่ค่ะแต่ถ้า
โอ้
ซื้อ3ใบขึ้นไปเนี่ยเราก็ให้ราคาส่ง
ราคาส่งเลยนะครับนี่ข้างในนี่ไม่ใช่เฉพาะเป็นกระเป๋าที่เห็นอยู่ข้างนอกอย่างนะข้างในยังมีลูกกระเป๋าอยู่ด้วยนี่เล็กๆนี่
ใช่ค่ะ มีกระเป๋าช่องเล็กๆให้ด้วยนะคะใช่ค่ะ
เป็นช่องเล็กๆนะครับเอาไว้สำหรับใส่เหรียญใส่กุญแจได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ทรงก็ดูแบบว่าเก๋ไก๋นะครับอันนี้เป็นแบบกระเป๋า
ค่ะ แบบกระเป๋าค่ะ
มีอะไรฮะ
ก็จะมีอีกอันนึงก็เป็นหมวกอยู่ใกล้ๆทางนะคะ
หมวกนี่ฮะ
ก็เป็นหมวกย้อมด้วยสีใบสมอเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นไง
จะเป็นทรงเล็กหน่อยนึงก็เป็นสำหรับเด็กค่ะ
<laughs> แต่ผมใส่ได้นะครับเนี่ย
<laughs> ได้ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจากใบสมอนะสีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใบสมอค่ะมีใบสมอแล้วก็มีฝางใช้สีม่วงเช่นเดียวกัน
มีสีม่วงข้างหน้านี้
ค่ะมีสีม่วงข้างหน้า
นี่ก็ใช้วิธีการย้อมเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีสีอื่นๆอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับมีอะไรอีกฮะ
ก็จะมีกระเป๋าเมื่อกี้เราคุยไปแล้วก็จะมีตัวเสื้อ
ครับ เสื้อ ดูเสื้อดูเสื้อ
เสื้อก็สำหรับนักท่องเที่ยวก็ใช้ลักษณะของการพิมพ์ลายเทียนเหมือนกัน
ครับ
โดยใช้บล็อกแต่นี้ย้อมด้วยไม้ฝางสีจะออก
อ๋อสีจะแบบสีชมพูแบบนี้ไม้ฝาง
สีชมพูค่ะใช่ชมพูม่วง
นะครับเสื้อก็จะมีหลากหลายดีไซน์หลากหลายรูปแบบตัวเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะแบบ ตัวนี้ตัวละ450ค่ะ
450อันนี้คือสีธรรมชาติทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับแล้วถ้าเป็นตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่350
อันนี้ตีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วด้วย
แบรนด์ยี่หวาค่ะ
ยี่หวานะครับครับนี่มีเสื้อครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็จากที่นำเสนอไปก็จะมีการใช้บล็อกพระราชทานเหมือนกันแต่มาสแตมป์บนเสื้อที่ไม่ต้องย้อม
อืม ครับ ฮะ
อันนี้จะค่อนข้างที่วิธีการไม่ยุ่งยาก
ครับ
แต่ราคาก็เบาๆเหมือนเดิมค่ะ
ราคาเบาๆเหมือนเดิมเท่าไหร่ครับเบาๆ
ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาที่350
350แค่นั้นเอง
แต่ใช้สีธรรมชาติเหมือนกันนะคะ
ธรรมชาติหมดเลยนะครับรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นอกจากเสื้อแล้วข้างหน้านี่ยังเป็นเหมือนกับเป็นผ้า
เป็นผ้าผืนอันนี้เป็นผ้าเชิง
ผืน
อันนี้ผ้าสำหรับตัดเสื้อผ้า
อ๋อ
ค่ะ
ใครที่อยากไป
อันนี้ก็ ซื้อ
ดีไซน์เอง
ใช่ค่ะซื้อผ้าไปแต่ว่าไปออกแบบตัดเย็บเองค่ะ
ซื้อเป็นแบบนี้เลยโอเค ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่จุ๊บได้ฝากช่องทางหน่อยถ้าใครอยากจะได้สินค้าดีๆแบบนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ ติดต่อเข้าไปดูในเพจ Facebook ของเราได้นะคะที่สุบัวซ้อนแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็เพจวรัตยาผ้าไทยช็อป
ครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าดีนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีและทราบว่าเป็นกลุ่มเดียวด้วยนะที่ท่านจัดหางานได้สนับสนุนเกี่ยวเรื่องของผ้ามัดย้อม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่เอาสินค้าดีๆแบบนี้มาในรายการ
ค่ะ
NBT มีคำตอบของเรานะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเวลาหมดแล้วนะครับสำหรับ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับเวลาเดียวกันนี้วันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ